เอามาดูกันในส่วนของทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดกันบ้างครับ
ค่ะ
มีการประชุมนะครับในส่วนของทั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด ทั้งผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ข้อสรุปครับเห็นชอบร่วมกันที่จะปิดด่านครับจนกว่ากัมพูชาจะไม่เป็นภัยต่อการคุกคามประเทศไทย โดยเรื่องนี้ครับทางด้านของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพ โดยมีผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันครับณสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทยครับ
โดยก่อนการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะก็ได้มีการประชุมคณะผู้บัญชาการทางทหารหรือว่าคบท.ค่ะโดยก็มีประเด็นในการพูดคุยกันสำคัญเนี่ยนะคะ3ประเด็นด้วยกันนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยกัมพูชาค่ะโดยในที่ประชุมคบท.นะคะก็มีการเห็นชอบค่ะให้คงสภาพปัจจุบันนั่นก็คือการปิดด่านไว้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือว่ากัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อไทยอีกต่อไปนะคะประเด็นที่2ที่มีการพูดคุยกันนั่นก็คือ การที่กัมพูชานะคะยังคงเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติก็จึง สนับสนุนนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการจัดทำรั้วชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งมีข้อสรุปสำหรับการสร้างรั้วชายแดนด้วยว่าเห็นควรที่จะสร้างในพื้นที่เส้นเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้แล้วนะคะสำหรับในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะใช้มาตรการในการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงมีการสร้างเส้นทางยุทธวิธีตลอดแนวด้วยและหากมีการรุกรานล่ะ ถ้ามีการรุกรานเกิดขึ้นจะทำยังไงนะคะก็จะมีแนวทางในการดำเนินการต่อการละเมิดอธิปไตยของไทยก็มีข้อสรุปนะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการตามกฎการใช้กำลังสากลค่ะเมื่อมีการกระทำเข้าข่ายการกระทำที่เป็นปรปักษ์นะคะหรือว่าเจตนาที่เป็นปรปักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอดแนมหรือว่าการเตรียมที่จะโจมตีซึ่งถ้าหากเห็นกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม ก็จะเป็นไปตามกฎการใช้กำลังนั่นก็คือสามารถที่จะใช้เป็นเหตุในการเริ่มป้องกันตนเองได้โดยได้มีการวางมาตรการทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะคะทั้งนี้ก็ได้มีการเสนอแนวทางในการปฏิบัติไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จากนั้นครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เป็นประธานในการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพโดยได้กล่าวแสดงความขอบคุณทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจในการสนับสนุนรัฐบาลอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณแนวชายแดนในทุกสถานการณ์พร้อมย้ำถึงความจำเป็นครับที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ ซึ่งทุกเหล่าทัพนะครับก็ได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็พร้อมสนับสนุนกองทัพบกในทุกมิติครับ
ใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการรับลูกจากท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบอำนาจให้กับทางทหารเนี่ยนะคะทางเหล่าทัพเนี่ยได้มีการพูดคุยและตัดสินใจกันทางเหล่าทัพเองก็ได้มีการมาประชุมแล้วก็รับลูกเป็นที่เรียบร้อยว่าเราจะไม่มีการเปิดด่าน
ถูกต้อง
นะคะ
ปิดด่านนะครับย้ำเลยเห็นชอบร่วมกันที่จะปิดด่านจนกว่ากัมพูชาจะไม่เป็นภัยนะครับต่อการคุกคามประเทศไทยนั่นเองนี่คือเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ค่ะ